ครับผมท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีเข้าสู่ เลขเด็ดหนึ่งหกอีกแล้วครับท่าน คลิปนี้แนวทางนี้ก็เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างเดียว และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางที่แบ่งปันมาอย่างเร็วทันใจด้วย ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับนะ คลิปนี้แนวทางนี้ครับท่าน ก็ เป็นแนวทาง สิบหก กันยา ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยเราไป ชมกันเลยครับท่านผู้ชมที่น่ารัก เช้าวันนี้ก็เช้าวันที่ สิบสี่ กย เจ้านี้ก็ฝากมา ชูน หน่วยล่างตัวเดียว ฝากมาชนสามตัวเดียว ฝากมาชนสามตัวเดียว สองเถียวชน ต่อไปครับเจ้านี้ขวน ขวนฝากมา ชุด ชุดล่าง ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์เก้า ต่อไป เจ้านี้ รัชนก ฝากมาแนวทาง สรุปบน ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่ง ศูนย์หกหนึ่ง หกหนึ่ง ต่อไป เจ้านี้รวมชุดเด่น จากหลายแนวทางนะ แปดหนึ่งสาม แปดหกสาม หนึ่งสามหกสาม ฝากมาสี่ชุด ต่อมาเลยเจ้านี้ Tida Araya สน.บน เก้าศูนย์หนึ่งสองสามสี่ เก้าศูนย์หนึ่ง สองสามสี่ ฝากมาหกตัวเป็นแนวทาง ต่อมาครับใบนี้ก็เป็นอีกใบ แนวทางสน.บน ฝากมาห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฝากมาห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ ฝากมาหกตัวเป็นแนวทาง ใบนี้ก็เป็นอดีตที่แล้วสามแถว สามแถวสองตัว อดีตที่แล้วก็ผ่านแปดเจ็ดเจ็ดแปด แนวทางใหม่นี้ครับเจ้าของแนวทางก็ฝากมาแล้วนะ เราไป ชมกัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาสามแถวแถวที่หนึ่งแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสอง แถวที่สองหนึ่งสองสามสี่ห้า แถวที่สามแปดศูนย์สองสี่หก ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ ก็เป็นแนวทางล่างตัวเดียว ฝากมาเจ็ดตัวเดียวนะฝากมาเจ็ดตัวเดียว อดีตที่แล้วก็ฝากมาเก้าพัน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาเจ็ด ต่อไปครับต่อมาเจ้านี้ครับท่าน แต้มรวมสามตัวบนนะ แต้มรวมสามตัวบน แนวทางใหม่นี้ก็ฝากมาแต้มหกเต็มเจ็ดเต็มแปด เต็มหกเต็มเจ็ดเต็มโทษทีเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มศูนย์นะ หกเจ็ดศูนย์นะ อดีตที่แล้วห้าหกเก้าผ่านเต็มเก้า ต่อมาใบนี้ก็เป็นแนวทาง สามแถวสามแถว วิ่งบน แถวที่หนึ่งสองห้าแถวที่สอง แปดหนึ่งแถวที่สาม หนึ่งสี่ ฝากมาสามแถว ตอบมาเจ้านี้ก็ฝากมา เป็นแนวทาง ของศศิบัวแปดกลีบ ก็ฝากมาสูตรที่ห้าสูตรที่หกนะ เด่นบนห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองสาม ไม่ชนนะท่านไม่ชนนะ ต่อมาเลยเจ้านี้ ใบนี้ก็เป็นแนวทาง b&y แนวทางสิบหน่วย ฝากมาเก้า ศูนย์หนึ่งสอง เก้าศูนย์หนึ่งสอง ใบนี้ครับ ดับคู่ล่างโดยเต็มหนึ่งเต็มสองเต็มสามศูนย์หนึ่ง สองเก้าสามแปดสี่เจ็ดห้าหกกลับตัว หนึ่งหนึ่งศูนย์สองสามเก้าสี่แปดห้าเจ็ด กลับตัว ศูนย์สามหนึ่งสองสี่เก้าห้าแปดหกเจ็ด กลับตัว ต่อมาเจ้านี้ก็เป็นแนวทางวิ่งบนล่าง ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง หนึ่งสามหนึ่งสาม ก็ฝากมาสองตัววิ่งบนล่าง ต่อไปครับเจ้านี้ เจ้านี้ก็ฝากมาสิบหน่วยล่าง ฝากมาจับโค หกสองหกสามหกสี่ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ ก็ฝากมาหกเจ็ดแล้วก็สองสามสี่ รวมชุดฝากมาหกชุด ต่อมาเจ้านี้เราเรานี่ฝากมาในทางล่าง สองตัว ฝากมาสามสองสามสอง ฝากมาสองตัวเป็นแนวทาง สิบหน่วยล่าง ต่อมาครับ ใบนี้ก็ฝากมารวมคู่สองตัวล่าง เจ้า เอ็ก เจ กับเจ้านู๋น้ำ และก็ดาบนะท่าน แนวทางดาบ ก็คัดมา ฝากมาชุดศูนย์ศูนย์ ศูนย์สาม สามศูนย์ ชอบศูนย์สาม ก็ขอบคุณมากเลยสำหรับแนวทาง ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมที่น่ารักนับถือนะ ก็ขอบคุณอย่างแรงที่ติดตามเอ็กมินมาประจำ ทุกแนวทางก็ เป็นแนวทางใช้กับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย และก็ขอขอบคุณท่านผู้ชม อย่างแรงเลยที่ติดตามเอ็กมินมาตลอด และก็ขอบคุณเจ้าของแนวทางด้วยครับท่านที่ แบ่งปันแนวทาง มาโดยตลอดด้วย คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับท่าน เราก็ไปเจอกันคลิปต่อไปครับผม